ความรักไม่ใช่เรื่องที่จะดีลกันง่ายๆ แต่คุณสามารถที่จะตั้งรับกับมันได้ มาตั้งรับด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro5956 รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ในเดือนกรกฎาคม 2564 สำหรับท่านที่เกิดราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน และคณาตุลสามารถชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ การพยากรณ์ในคลิปของเราจะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งเนาะ เพราะว่าแต่ละท่านก็จะมีฐานดวงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ของคุณตุลกับไพ่ชุดนี้มีความคล้ายคลึงกันเนี่ย ก็สามารถจะนำประโยชน์จากการฟังคลิปนี้ เอาไปปรับใช้หรือว่าเอาไปวางแผนกันได้นะคะ เอาละเข้าเรื่องเนาะมาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณตุลเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกรกฎาคมนี้คิงถ้วยเข้ามาเป็นตัวเองนะคะ ขอพูดในกรณีของคุณตุลที่เป็นผู้ชายก่อนแล้วกันเนาะกำลังฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยคุณสามารถจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะ คุณจะมีความยืดหยุ่นกับตัวเองสูงมาก แล้วก็พยายามมองแบบเข้าใจ ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตาม เห็นไหมคะ ผู้จะว่าเป็นผู้ชายไหม <laughs> ในไพ่สำรับนี้นะคะ เขาจะว่าเป็นผู้หญิงทุกใบเลย แต่ว่าโอเค ชื่อไพ่เนี่ยเป็นชื่อ King ถ้วย เอาเราก็พูดถึงเป็นผู้ชายก็แล้วกันเนาะ ผู้ชายในไพ่ใบนี้นะคะ เขากำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่น้ำมันค่อนข้างจะเชี่ยวกราดมากๆเลย แต่ดูลักษณะยังนิ่งอยู่ เช่นกันค่ะ คุณก็เหมือนกันนะ ในเดือนนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าปัญหามันไม่มีนะ มันก็มี แต่คุณพยายามค่ะ พยายามจะปรับหัวใจ หรือว่าพยายามจะทำให้เราตัวเองอ่ะ มันอยู่ค่ากลางๆเข้าไว้ มันมีการยืดหยุ่น การจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีมากๆ แล้วคุณไม่ชอบการปะทะนะ ไม่ว่าจะเจออะไรมาก่อนหน้านี้ 5 ถ้วย 5 ถ้วยมันก็เป็นอารมณ์ที่มีความเศร้าเข้ามาค่ะ มีความเครียด หรือว่ามันมีความทุกข์กับความรัก หรือว่ากับอารมณ์ของเราอะไรบางอย่าง มันมีการปะทะกันนั่นแหละ เอาก่อนหน้านี้เนาะ ก่อนหน้านี้เนี่ย คิงไม้กับควีนดาบเขานั่งหันหลังกันนะ นั่นหมายความว่ามันก็มีโอกาสแหละที่ความรักของคุณตุลมันก็มีประเด็นเข้ามา แต่ในเดือนนี้เนี่ย เห็นว่าคุณพยายามประคับประคองตัวเองได้ดีมากๆเลย ถ้าเกิดคุณมีความเครียดมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย บางท่านเลือกที่จะ เงียบเก็บเนื้อเก็บตัวก็ได้เอาถ้าเกิดว่าไม่ได้เงียบไปนะคะ Hermit เข้ามาอยู่ข้างๆเนี่ยพยายามจะใช้เวลากับตัวเองในการหาทางออกก็ได้ หรือไม่ก็พยายามจะคิดทบทวนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วพยายามหาทางออกสามไม้อยู่บนหัวนะคะ มันเป็นเรื่องของการวางแผนก็ได้นะ หรือเป็นการพยายามทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น คุณตุลไม่ใช่เป็นคนที่ชอบการปะทะสักเท่าไหร่นะห้าดาบเข้ามาคุณจะเลี่ยงการปะทะ เพราะว่าคุณมองว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ไง ในเดือนนี้ก็เช่นกัน พยายามที่จะไม่ประทะกันจริงๆ ถึงบอกว่าพยายามหาทางออก พยายามจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามันเครียดมากอะไรมากเนี่ย The Fool เข้าข้าง The Fool อยู่ข้างๆตัวแบบนี้ คุณพยายามจะหากิจกรรมอะไรอย่างอื่นที่ทำให้ความรู้สึกของคุณเองอะ มันไม่จมดิ่งไปมากกว่านี้ อาจจะเป็นวิธีการในการจัดการ ปัญหาที่เราเผชิญอยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าคู่ของเราสิเขาอาจจะเห็นว่าเราเป็นคนหนีปัญหาหรือเปล่าล่ะพอเรามีปัญหาคุณเลือกที่จะเงียบก็ได้ เพราะคุณไม่อยากปะทะไง อันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะต้องมีการคุยกันไหมว่า ที่เราเงียบหายไปที่เราไม่เผชิญหน้าตรงๆเนี่ย เพราะว่าเรามีแผนอะไรอยู่ในใจ อาจจะต้องคุยกันแล้วนะสามเหรียญนะคะ ไม่ใช่ว่าเงียบๆไปเนาะถ้าเงียบไปหายไปแบบนี้คู่ของเราเขาอาจจะเข้าใจผิด ก็ได้ว่าเราอาจจะเป็นคนหนีปัญหาหรือเปล่า แต่มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นไงคะเราต้องคุยกันนิดนึงเนาะ ระหว่างที่กำลังปรับ อารมณ์ ระหว่างที่กำลังจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองกับเรื่องปัญหาเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ย ระวังไว้หน่อยนะ มี Devil เข้ามานะคะ คุณตุลจ๋าคุณตุลท่านชาย เนี่ยพอมี Devil เข้ามาแบบนี้มันอาจจะเป็นการหลง ใช้คำว่าหลงนะคะ ไม่ได้รักนะ ระวังไว้นิดนึงอาจจะหลงไปกับใครท่านใดอื่น <laughs> หรือเปล่าล่ะ มันเหมือนกับว่าเราพยายามจะไม่คิดมากกับไอ้ความสัมพันธ์ที่มันเป็นปัญหา แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าเรานิ่งอยู่แล้วเราพยายามจัดการความรู้สึกของเราเนี่ยมันดีแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเรา กล้า <laughs> กล้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย The Fool นะคะ หลงไปกับใครบางคนเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยไม่คุ้มนะคะ อันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงแหละ แต่เอาจริงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณพลาดหลงไปกับใคร คนใดคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ของเราเนี่ย คุณก็สามารถที่จะดึงตัวเองกลับมาได้นะ แค่อยากจะติดรูปเขาหรือเปล่า อาจจะเป็นแค่ เอ้า เผื่อจะมาเยียวยาหัวใจเราได้นิดหน่อย นิดหน่อย แต่ Hermit แบบนี้นะคะ มองว่าคุณไม่ได้ ไม่ได้หลงไปแบบไกลๆจนเอาตัวเองกลับมาไม่ได้หรอกค่ะ ก็จะต้องรอบคอบเอาไว้นิดหน่อยเท่านั้นเนาะต่อมาถ้าเกิดว่าคุณตูนชมคลิปนี้อยู่เป็นสุภาพสตรีล่ะเป็นผู้หญิงล่ะ ในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างควีนดาบค่ะควีนดาบเนี่ยคุณเป็นคนจริงจังนะจริงจังกับทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิต เป็นเรื่องของงานหรือว่าเป็นเรื่องความรักด้วยเช่นเดียวกันคุณพยายามจะหา สมดุลให้กับตัวเองมาในทุกๆเรื่อง โดยปกติแล้วนะคะเนื้อแท้ของคุณตุลเนี่ยเป็นตาช่างเนาะสัญลักษณ์คือตาช่างพยายามหาสมดุลให้กับตัวเองทุกๆเรื่องอยู่แล้วถ้าอะไรที่มันติดใจคุณจะพยายามเคลียร์คุณพยายามที่จะเดินหน้าเลยแล้วก็หาคำตอบให้ได้จะขวาหรือว่าจะซ้ายเอาสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วในเดือนนี้มันมีโอกาสที่ความรู้สึกนี้จะกลับมาไหมแน่นอนค่ะคุณเป็นคนเข้มแข็งนะแต่แค่ว่าอาจจะดุดันไปนิดนึงเท่านั้นเองก่อนหน้านี้ก็เจอปัญหานั่นแหละ5ถ้วยพอมันมี5ถ้วยแบบนี้มันอาจจะมีการคาราคาซังอะไรอยู่หรือเปล่าล่ะแล้วตัวคุณตูนพยายามเหลือเกินที่จะหาทางออกให้ได้แล้วก็อาจจะตามหาคำตอบก็ได้นะแต่คู่ของเราเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะเงียบๆไปคุณตูนอาจจะเข้าใจว่าเขาเป็นคนหนีปัญหาหรือเปล่าไม่กล้าเผชิญหน้าไหมหรือว่าไม่กล้าคุยกันตรงๆหรือเปล่าในเดือนนี้นะคะคุณตูนจ๋าถ้าเขาเงียบไปนะคิดเงียบไปหลังจากที่มันมีปัญหาอะไรกันก็ตามแต่เนี่ย ให้เวลาเขานิดนึงเนาะเขาอาจจะกำลังพิจารณากำลังทบทวนไตร่ตรองกับอะไรบางอย่างในตัวของเขาเองน่ะว่าเขาจะหาคำตอบอะไรยังไงคุณอย่าเพิ่งไปบวก <laughs> อย่าเพิ่งไปบวกนะคะเพราะมันมีโอกาสไงมันมีโอกาสที่คุณจะไปบวกเพื่อที่จะหาคำตอบให้มันชัดเจนเลยในเดือนนี้5ดาบเข้ามา5ดาบก็พร้อมบวกนะคะ <laughs> พร้อมบวกเลยแต่ถามว่ามัน มีประโยชน์ไหมล่ะไม่ได้มีประโยชน์เลยค่ะเดวิลเข้ามาแบบนี้เนี่ยคุณยังเลิกกันไม่ได้ถ้าในเมื่อคุณยังเลิกกันไม่ได้กับการที่เราจะไปไล่ล่าหาคำตอบว่าจะเอายังไงจะขวาหรือว่าจะซ้ายดีเนี่ยบางครั้งคู่ของเราเขาก็ยังไม่ได้รู้คำตอบแน่ชัดสักเท่าไหร่หรอกค่ะ ให้เวลาเขานิดนึงไหมให้เวลาในการที่พิจารณากันนิดนึงถ้าอารมณ์เย็นๆแล้วค่อยมาคุยกันค่อยมาหาทางออกกันสามไม้เนี่ยถ้าเกิดคุยเพื่อที่จะวางแผนหาทางออกกันเนี่ยมันได้อยู่แล้วค่ะแต่มันจะต้องไม่บวกอารมณ์ร้อนๆเข้าไปนะสามเหรียญเป็นไพ่ใบสรุปสุดท้ายแบบนี้นะคะมันคือการหาข้อตกลงแบบเปิดใจอ่ะผู้หญิงคนนี้เขาแก้ผ้านะคะสัญลักษณ์ของการแก้ผ้าก็คือการเปิดใจคุยกันว่าเราจะไปในทิศทางไหน และเป็นการคุยที่ได้ประโยชน์ด้วยนะ เป็นธาตุดินนะคะ มันจะคุยแบบจริงจัง มั่นคง แต่ในระยะนี้อาจจะปล่อยๆเข้าไปนิดนึงไหมคะ เดวิลเข้ามานะ ตัวของคุณเนี่ย คุณตุลนะคะ ถ้ามีอารมณ์แรงๆเข้ามาเนี่ย คุณจะหลงไปกับ คุณจะไปยึดกับอารมณ์ของตัวเอง มากเกินไปหรือเปล่า สมมุติว่า ต้องการหาคำตอบมากๆเลยเกลี้ยกล่อมเหลือเกิน เอาตัวเองออกจากอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ อันนี้อาจจะต้องจัดการกับอารมณ์ของตัวเองนิดนึงเนาะ แต่เอาละโดยปกติแล้วเนื้อแท้ของคุณตุลน่ะ ไม่ชอบชน ไม่ชอบประทะ ไม่ชอบปะทะ ชอบที่จะยืดหยุ่น ชอบที่จะหาทางออกที่แบบกลางๆเข้าไว้ แต่ในเดือนนี้นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อย นิดหน่อย มันก็จะมีการกระตุ้นให้เราแหม อยากจะชนเหลือเกินนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ อย่าหลงไปกับอารมณ์นะ อย่าไปยึดอย่าไปติดกับอารมณ์ของตัวเอง ก็ต้องถามตัวเองอยู่บ่อยๆว่าตอนนี้เรามีความเกลี้ยกล่อมไปถึงขั้นไหนแล้ว ให้เวลาค่ะ ปัญหาทุกๆเรื่องอ่ะมันมีทางออกนั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้เห็นการขาดสะบั้นกันเลยไอ้ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ แต่อาจจะต้องไปอย่างช้าๆไหมคะ Hermit เข้ามาดาวเกตนะ เลข9น่ะ มันอาจจะต้องช้าๆ รีบเร่งอะไรไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้รีบเร่งหรือเปล่าล่ะ คิงไม้มันคือธาตุไฟ พอเรามีปัญหาอะไรเราก็จะปะทะกันซะอย่างเดียวเลย มันก็เลยเป็น5ถ้วยไงคะ เพราะฉะนั้นเอาประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะ ว่าถ้าประสบการณ์ที่ผ่านมาวิธีการในการจัดการแก้ปัญหาของเรามันไม่ได้ผล มันอาจจะต้องปรับไหม มันอาจจะต้องเปลี่ยนหรือเปล่า มันยืดหยุ่นกันได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับคู่ของเราด้วยอะว่าคู่ของเราเขามี character เป็นแบบไหน มีลักษณะนิสัยเป็นแบบไหน ค่อยๆปรับกันไปเนาะ ไม่เห็นการขาดนะคะในเดือนนี้ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ ก็อย่าไปหลง <laughs> อย่าไปเผลอใจกับใครบางคนนะคะ เดี๋ยวจะยาวเลย จากที่ว่าเราจะจัดการกับปัญหาเก่าได้ เดี๋ยวจะยาวเนาะ ท่านชายนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับท่านที่มีคู่แล้วนะคะ หรือว่ามันมีคนคุยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนโสดล่ะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดตัวตนเป็น คิงถ้วย ก็ต้องมีเสน่ห์แล้วล่ะ <laughs> จะมีคนเข้ามาชอบในลักษณะการ เหมือน ลักษณะนิสัยที่เป็นคนที่ยืดหยุ่นง่ายๆสมมติว่าเราเป็นคนที่ยืดหยุ่นง่ายๆนะคะ แล้วก็จัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีเนี่ย จะมีคนเข้าหาเรามากเลยนะ ในเดือนนี้ เสน่ห์แรงนะคะ มีโอกาสที่จะไปเจอใครไหม ก็มองว่ามีนะ เดวิลเข้ามาเนี่ย แล้วตัวคุณเป็นถ้วยแบบนี้ค่ะ มันมีโอกาสที่จะไปดึงดูดคน เข้ามาหาเรา แต่ก็นิดนึงแหละ คนที่เข้ามาหาเราอาจจะมีคนสองประเภท หนึ่ง คนที่เขา มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยชอบพูดชอบจา ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกกับตัวเองสักเท่าไหร่ หรือสองแตกต่างกันเลย นี่ The Fool เข้ามา อาจจะเป็นอารมณ์ร่าเริงแจ่มใส หรือว่าเป็นคนที่มีความบันเทิงตลอดเวลาเลย จะมีคนสองบุคลิก จะมีคนสองลักษณะที่ต่างกันสุดขั้วเข้ามาหาคุณนะคะ ในเดือนนี้ เอาจริงๆนะ ถ้าเอาเฉพาะ10ใบนี้ เอาเฉพาะในเดือนนี้เนี่ย ก็ยังมองว่าคุณอาจจะยังไม่ค่อยได้เปิดใจกับใครสักเท่าไหร่นะ 3ไม้เข้ามานะคะ คุณยังมองไปข้างหน้าอยู่เลย คุณกำลังอยากจะศึกษากับใครให้มันรู้ลึกรู้จริงๆอะว่าเขามีลักษณะนิสัยอย่างไร แล้วคุณค่อยเปิดใจก็ยังไม่สายนะ แต่ก็อย่างที่บอกเนาะ คุณอาจจะ คุยหลายคน <laughs> คุยหลายคนเพราะว่าเสน่ห์เราแรงนะคะ เนี่ยเขาอาจจะชอบความนิ่งๆของเราไหม คุณตุลน่ะ คุณตุลก็จะมีความนิ่ง มีแบบมีมาดของตัวเอง <laughs> ก็ดีค่ะ ก็ดีค่ะ คุณก็เลือกไปก่อนก็ได้เนาะ ก็มองว่าถ้าเป็นคนโสดเนี่ยอาจ จะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองที่ไม่ค่อยได้ไป หลงกับใครมากสักเท่าไหร่ อันนี้ในกรณีของคนโสดเนาะ แต่มันก็มีคนเข้ามานั่นแหละค่ะ มีโอกาสที่จะมีการคุยกัน มีการเรียนรู้กันน่ะ มี แต่ถ้าเกิดจะเปิดใจให้ใครจริงๆแล้ว ไม่ชัดเท่าไหร่ ยังไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ ก็ค่อยๆดูกันไปนะคะ คุณตูนจ๋า เอาละภาพรวมเนาะในเดือนนี้นะคะ เอาจริงๆ ถ้าเกิดมันจะถึงขั้นขาดกันไปไหม มีประเด็นอะไรใหญ่โตหรือเปล่า ไม่เห็นค่ะ ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ ยังประคับประคองกันไปอยู่ แต่แล้วแต่นะว่าคุณเป็นท่านหญิงหรือว่าคุณเป็นท่านชาย ถ้าเป็นท่านชายก็ ควบคุมอารมณ์ได้ดี อย่าไปพลาด แค่นั้นเอง ถ้าเป็นท่านหญิงก็อาจจะต้องให้เวลา ในให้คู่ของเราเน่ะ เขาจัดการกับอารมณ์ของเขาให้มันเสถียรก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ หาทางออกได้นะคะในเดือนนี้เนาะ หวังว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์กับคุณตุลบ้างนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นิดนึงเนาะ ความรักนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่า มันเป็นเรื่องของคนสองคนน่ะ การที่เราจะหาตรงกลางระหว่างคู่ของเราได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันจะต้องผ่านบททดสอบนู่นนี่นั่น มาพอสมควรเลย แต่สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดในเรื่องของชีวิตคู่นะคะ คือการเมตตาค่ะ คือความเมตตารักแบบเมตตา แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีความเมตตาให้กับคู่ของเราแบบเต็มที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวความรักความสัมพันธ์ของเรามันดีขึ้น แต่ถ้ามันไปกันไม่รอดจริงๆ ไอ้ความเมตตานี้แหละค่ะ มันจะทำให้เราสามารถที่จะปล่อยเข้าไปได้เนาะ ลองพิจารณาดูนะคะ รักเมตตากับตัวเองให้มากๆเนาะ แล้วคุณก็จะเห็นอะไรที่มันกว้างมากขึ้น เคลียร์ชัดมากขึ้น แล้วคุณจะสามารถจัดการความรักของตัวเองได้อย่างดี ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ